สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี เนาะจ๊ะทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะสำหรับแนวทางที่แอดมินนำมาแบ่งปันเนาะจ๊ะก็เป็นห้าน้อยมัดรวมสี่น้อยเนาะวันนี้ แต่ก่อนอื่นเรามาเบิ่งผลกันก่อน ผลวันที่ยี่สิบเก้า ผลที่ออกน้อยเฉพาะกิจสองเจ็ดห้ากับเก้าสาม สองเจ็ดห้าหลุด เก้าสามมาในตารางวันพิเศษสองสองแปดเข้าเด่นแปดมาตัวเจาะแปดสอง ส่วนแปดแปด เข้าเฉพาะตัวเด่นวิ่งรูดนะจ๊ะ ตัวเจาะเฮากับบ่เข่าเนาะ น้อยปกติเก้าศูนย์สามกับหกเก้า เก้าศูนย์สามหลุด หกเก้ามาในตาราง วี ไอ พี สี่สี่สอง เข้าเด่นสี่วิ่งรูด มาตัวเจาะสี่สอง ส่วนหนึ่งหนึ่งหลุดนะจ๊ะ สรุปห้าน้อยมัดรวมสี่น้อยเนาะเข้าตัวเจาะแปดสองสี่สอง ส่วนตัวเด่นมาทั้งสองนะจ๊ะมาแปดมาสี่ ส่วนเลขตาราง เลขตารางเข้าสองคู่หกเก้าเนาะ หกเก้ากับเก้าสาม ตารางตัวเจาะมาสองแปดกับสี่สอง ลุ้นต่อตามต่อเลยจ้าของวันที่สามสิบ สำหรับวันที่สามสิบ แอดมินให้ เด่นที่ แปดหนึ่งเนาะแปดหนึ่ง ตัวเจาะแปดสอง แปดหก แปดห้า แปดเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ส่วนตัวเน้นที่แอดมินเน้นเนาะ ตัวเน้นก็จะมี แปดหก แปดเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก ส่วนเลขตาราง หก สอง เจ็ดห้า สายวิ่งรูด นำไปวิ่งรูดได้เลยนะจ๊ะ เน้นไปกลับด้วย มีตัวมักตัวชอบกะ เอาไปเป็นแนวทางใดเนาะ สำหรับห้าน้อยมัดรวมสี่น้อย วันที่สามสิบนะจ๊ะ รวยๆปังๆกันทุกๆคนเนาะพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ